นี่นะครับ เงิน 6,000 ลุงมหา 6,000 นะครับ ทอนมาอยู่ที่ 500 กว่าบาทนะครับ หมดไป 5,000 นะครับ ลุงมหาตอนนี้นี่นะ ไปกลับนะครับ เรียบร้อยนะครับ คนเยอะนะครับ อันตรายนะครับ อันตรายมากนะครับ ลุงมหาก็จะออกไปแล้วนะครับ ตรวจเรียบร้อย คนเยอะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่นี่นะ ความปลอดภัย เหนื่อยเลยนะครับ โอ้ หมดไป 5,000 กว่าบาทครับ วันนี้ลุงมหา สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ รายงาน รายงานนะครับผม ลุงมหาไปตรวจสุขภาพมานะครับ ว่างั้นนะครับผม พี่น้องครับนะ สำหรับท่านใดที่จะทำวีซงวีซ่าต่างๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นวีซ่า C3 หรือวีซ่าหยังก็แล้วแต่นะครับ ทุกมื้อนี่นะครับผม ต้องได้ตรวจสุขภาพนะครับ มีใบรับรองแพทย์นะครับผม ลุงมหาไปมาว่างั้นครับ มีเจาะเลือดพร้อม พี่น้อง เจาะเลือดพร้อม เจาะเลือดตรวจสุขภาพ แล้วตอนเข้าไปโรงพยาบาลนะครับ เข้าไปโรงพยาบาลเขาก็สิมีอันเครื่องยิง เครื่องวัดอุณหภูมิครับ เครื่องวัดอุณหภูมิปุ๊บ ลุงมหาติดใส่ปุ๊บ อุณหภูมิปกติอันว่านะ 36 เท่าไหร่ล่ะ จุด 78 หยังสักอย่างนี่แหละ อุณหภูมิปกติลุงมหาบ่มีอาการไข้ บ่มีอาการหยังนะครับผม เจาะเลือดไปตรวจนะครับ ตรวจสุขภาพนะครับ เอ็กซเรย์นะครับ แล้วก็ได้ใบนี้มานะครับผม แล้วก็ได้ใบนี้มานะครับ ได้ใบรับรองแพทย์มา ใบรับรองแพทย์ ใบเสร็จนะครับ ใบรับรองแพทย์ ใบเสร็จรับเงินนะครับ ใบรับรองแพทย์นะครับ มา ใบตัวนี้มานะครับ หมดไป 5,500 พี่น้อง ตีไป 5,500 ไป 5,480 กว่าบาทนะครับ ตีไป 5,500 นะ โอ้ พี่น้อง ขนาดตรวจสุขภาพซื่อๆ ได้นี่ ได้ใบรับรองแพทย์มาได้นี่นะครับ ตอนนี้ลุงมหาเตรียมตัวนะครับผม เตรียมตัวนะครับ เตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับ เตรียมตัวข้อมูลให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายนะครับผม ข้อมูลเฮาแน่นพอแล้วนะครับ ร่างกายเฮาก็ต้องพร้อมนำเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าข้อมูลก็ศึกษาก็โอเค ก็รู้ทุกอย่างแล้วเนาะ รู้หลายๆ อย่างที่เฮาศึกษา ข้อมูลก็โอเคแล้ว แต่ร่างกายบ่พร้อม มันก็บ่มีประโยชน์นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นข้อมูลแล้วก็ร่างกายเราต้องพร้อมควบคู่กันไปนะครับ ฝากถึงนะครับ สำหรับท่านใดที่จะเดินทางไปเกาหลีใต้นะครับ หรือจะคิดว่าจะทำวีซ่าต่างๆ นะครับ ร่างกายเรามีส่วนนะครับ ตอนนี้นะครับ ยิ่งเรารู้ๆ กันอยู่ ยิ่งสถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าเฉพาะในประเทศไทยของเรานะครับ เป็นทั่วโลกครับพี่น้อง เป็นทั่วโลกนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นก็รักษาสุขภาพด้วยครับเด้อ ฝากถึงพี่น้องแฟนเพจสุขุสุคน ฝากถึง FC ทาง YouTube ลุงมหานำนะ ที่ติดตามให้กำลังใจกัน รักษาสุขภาพนะครับ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ เงินทองที่เราหามาได้นะครับ ถ้าสุขภาพแย่ก็สูญเปล่านะ บ่มีค่า บ่มีประโยชน์นะพี่น้อง อีหลีนะครับ ฝากถึงนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังคิดจะไปเกาหลีนะครับ หรือท่านใดที่กำลังคิดจะทำวีซ่าต่างๆนะครับ อย่าลืมตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ลุงมหาต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ลุงมหามาจากโรงพยาบาลเมื่อยานี่พี่น้อง หมดเงินไป 6,000 พอดี ซื้ออันนี้มาพร้อม <laughs> ได้ค่ารักษาพยาบาลมาหั่น 5,000 กว่า แล้วก็ได้ทุเรียนมาถุงหนึ่ง หมดไปแล้ว 6,000 แล้วพี่น้อง โอเคครับ มื้อนี้ลุงมหาลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ